สวัสดีครับนานะวันนี้มา test เหยื่อจิมมี่ทรงหยดน้ำหนูทรงหยดน้ำนะครับ ขนาด4 เซนครึ่งรุ่นนี้มีเสียงนะครับ มาตามดูกันว่า จะมีผลงานหรือไม่ นะครับ ผลงานหรือไม่นะครับ มาลองดูกันกับหมายข้างทางนะครับหมายข้างทาง อันนี้หมายข้างทาง หลุดครับพี่น้อง หลุดครับไซส์ใหญ่ด้วยเกือบโลเลย ไม้เดียวครับ